เราจะมาเริ่มแถวที่ยี่สิบเอ็ดกันนะคะ แถวที่ยี่สิบเอ็ดเราก็จะทำสากปกติ นะคะแต่ประเด็นนี้ว่ามาดูว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้รวบไอ้ตัวนี้ เรายังไม่ได้รวบ ไหนนะเดี๋ยวนะ อ่ะนะคะมาดูว่าถ้าเรายังไม่ได้รวบตัวนี้นะคะลักษณะของงานมันก็จะ เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ก็คือมันจะหายไปตัวหนึ่ง นะคะถ้าใครถักตามครูถักมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะสอนวิธีรวบไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่งถ้าใครถักความยาวแบบนี้ตามครูไล่มาทีละแถวนะคะทำตามครูแบบนี้เลย ก็คือว่าพอมาถึงตัวนี้มันจะมีแค่สองมันจะมีแค่สองดอกนี้นะคะ ให้เรา ให้เราถักโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงมาตรงกลางนี้ เมื่อก่อนโซ่สามตลอดพอมาตรงนี้โซ่ห้า นะคะ โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงนี้ อืมตกกล้อง พอหนึ่งคอสอง โซ่สาม พอหนึ่งคออีก สอง โซ่ห้า คราวนี้นะคะให้เราทำ X หรือคอทอลงนี้ ช่องแรก เราจะทำตัวสับปะรด โดยใช้โซ่ห้า เราจะใช้โซ่ห้าลงตัวสับปะรดทั้งหมดนะคะ เราก็จะลงทุกช่องเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวสับปะรดละ เมื่อเราถักโซ่ห้านะคะลงตัวสับปะรดทั้งหมดแล้ว เราลงครบแล้วเราก็โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลางนี้ ทำดอกเล็กๆมันก็คือพอหนึ่งคอสองครั้งโซ่สาม อ่าเมื่อเสร็จแบบนี้แล้วโซ่ห้า ลงนี่ โซ่ห้า นะคะลงดอกถัดมา ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ลักษณะของงานนะคะไปตลอดเลยมันจะได้แบบนี้ พอแบบนี้เสร็จเราก็โซ่ห้า ลงสับปะรดมัน เราจะมาดูนะคะหลังจากที่เราถักวนมาแล้วเราจะจบลงด้วยนะคะ ดอกแยกมันแบบนี้ โซ่ห้า แล้วก็มาลงตรงนี้ โซ่ห้า นะคะแล้วก็มาทำสาบเสื้อ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราจบนะลักษณะของการจบ มันจะต้องเหมือนกัน เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ อันนี้สาบเสื้อด้านหนึ่งจะจบแบบนี้ ก็คือเป็นดอกแยกมันโซ่ห้าแล้วก็ลงตรงนี้โซ่ห้าแล้วก็ลงสาบเสื้อซึ่งมันก็จะเหมือนกับสาบเสื้ออีกข้างหนึ่ง นะคะ สาบเสื้อ โซ่ห้าแล้วก็ลงตรงนี้โซ่ห้าแล้วก็ลงเป็นดอกแยกมัน ลักษณะของงานแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แถวที่เท่าไหร่แล้วจำได้ไหมถ้าใครถักตามครูนะคะถ้าถักตามมาทีละแถว นะก็ให้ไล่ตามไปจะได้ไม่งง เดี๋ยวครูจะบอกเหตุผลนะคะว่าว่าถ้าสมมติว่าคนถักไล่ตามครูมา ทำไมถึงจะต้อง ทำไมถึงจะต้องตามครูมาเป็นแถวแถวแบบนี้นะคะเพราะว่า มันจะมีจุดของการเชื่อมนะคะจุดของการเชื่อมตรงนี้ นะคะมันจะมีจุดของการเชื่อมตัวนี้ครูไม่ได้สอน เอ่อทำไปแล้วก็เชื่อมตรงช่วงที่เอ่อมันเป็นดอกที่สองเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะงง ครูจะเชื่อมตอนที่ว่ามันจะเข้าดอกที่สามแล้วนะคะคุณจะได้ไม่งง เอ่อผ่าหลังเนี่ยให้มันผ่ามาลึกหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำแรกๆแล้วเอ่อสอนและให้เชื่อมตรงจุดที่ว่ามันยังไม่จบดอกเนี่ยคุณจะงงนะคะ คราวนี้เราจะมาแถวที่ยี่สิบสองกัน แถวที่ยี่สิบสองเหมือนครูไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เราจะแถวที่ยี่สิบสองกันแล้วนะคะ แถวที่ยี่สิบสองเราก็ขึ้นสาบเสื้อปกติแล้วเราก็โซ่ห้า ลงตรงนี้ โซ่ห้าค่ะ ลงถัดมา ทำ X หรือคอทอลงถัดมา โซ่ห้า เราจะทำดอกแยกมัน ดอกเล็กๆเนี่ย เราเรียกมันดอกแยกแล้วกัน ครูไม่บอกแล้วนะว่าดอกแยกทำแบบไหน นะคะ เพราะว่าถักมาถึงตอนนี้แล้ว หลังจากนั้นหลังจากทำดอกแยกมันแล้วเราก็โซ่ห้า ลงตรงสับปะรด นะคะ โดยใช้โซ่ห้า ลงมาให้ครบนะ เมื่อเราลงสับปะรดครบแล้วโซ่ห้า มาลงตรงดอกแยกมัน พอลงดอกแยกมันเสร็จแล้วก็โซ่ห้า นะคะ ลงตรงนี้ ลงช่องแรกโซ่ห้า ลงช่องถัดมา โซ่ห้า ทำดอกแยกมัน พอจบดอกแยกมันแล้ว ก็จะมาเจอลายสับปะรดอีกละ เราก็ถักโซ่ห้า มาทำตัวสับปะรดมัน นะคะ มันก็จะวนอยู่แบบนี้ สำหรับแถวนี้นะ เวลาจบแล้วก็จะจบเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะจบโซ่ห้า ดอกอ่าจบดอกแยกมันโซ่ห้า นะคะ แล้วก็โซ่ห้าอีกครั้งหนึ่ง โซ่ห้าลงตรงนี้ก่อนนะ แล้วจึงโซ่ห้าทำสาบเสื้อ ต่อมาเราจะมาต่อแถวที่ยี่สิบสามกันนะคะ แถวที่ยี่สิบสามเราก็สาบเสื้อขึ้นมาก่อนเหมือนเดิม โซ่ห้า พอหนึ่งคอ ตรงนี้ไม่ลงนะ ลงตรงนี้เลย พอหนึ่งคอห้าครั้ง โซ่ห้า ดูชัดๆ แถวที่ยี่สิบสามแล้วนะ นะคะ แล้วเราก็มาลงตรงดอกแยก ทำดอกแยกมัน แล้วก็มาทำตรงสับปะรดนะคะโซ่ห้าแล้วก็มาทำสับปะรด ถักสับปะรดมาให้จบนะคะหลังจากที่เราลงโซ่ห้าสับปะรดหมดทุก ทุกช่องแล้วเราก็โซ่ห้า มาทำดอกแยกมัน เมื่อจบดอกแยกมันมันจะเจอตรงนี้ นะคะโซ่ห้า ลงพอหนึ่งคอห้าครั้ง โซ่ห้า ทำดอกแยกมัน มันก็จะทำแบบนี้สลับไปทั้งทั้ง ตัวเสื้อนะคะทั้งแถวนะ ทั้งแถวที่ยี่สิบสามนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีสับปะรดลูกใหญ่ตัวนี้ อันนี้คือสับปะรดลูกเล็กนะคะ อันนี้เราอยู่แถวที่ยี่สิบสามละ เราก็จะจบแถวนี้นะคะโดยวิธีเหมือนกับที่เราขึ้นเลย ก็คือว่าดอกแยกโซ่ห้าแล้วก็สับปะรดเล็ก นะคะโซ่ห้าแล้วก็สาบเสื้อนะคะอันนี้สำหรับแถวที่ยี่สิบสาม เราจะต่อแถวที่ยี่สิบสี่กันวีโอหน้านะคะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป